เมื่อกี้ห้าย้อนเนี่ย ธรรมดา ถ่ายถ่ายภาพนิ่ง
เอาละครับดู โอ้ ครับเอาละครับ ครับลมโชยดีจริงๆนะครับ หกธรรมดาครับโอ้โหลูกแม่ทับทิมครับหกบนหอนะครับโอ้โห เยี่ยมจริงๆครับยังแข็งแกร่งเอาลงย้อนครับลงย้อนครับ นะครับมาย้อนเนี่ยไม่เล่นกันง่ายๆนะครับต้องความแข็งแกร่งดีจริงๆนะครับเอาตกเสียบหน่อยครับ
เสียบย้อน
อืม นั่นดีจริงๆครับ
เฮ้ย
โอ้โหสวยงามมากครับโอ้โหลูกครับต้องดูนะครับความแข็งแกร่งไม่มีโอ้โหดูครับ